สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องช่องอีสานบ้านเฮา
สิพามาเบิ่ง
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ด
การเฮ็ดหม้องให้หนูคอก
หม้องให้หนูคลอดเนาะครับเนาะ
หนูมันมักจะ กัดลูกครับ
บ่เฮ็ด หนูมันก็กัดลูกครับบ่มีหม้องหลบคลอดก็ต้องเฮ็ดหม้องให้คลอดครับ เปอร์เซ็นต์รอดจั่งสิมีครับ บ่ซั้นตายเบิดครับ หนูบางฟาร์มก็ บ่กัดดอกครับแต่ว่าบางฟาร์มก็เป็นกัด ลูก บ่ยั้งดอกครับ เสียเวลาครับ ถ้าบ่เฮ็ดหม้องให้หลบให้หม้องหลบดีดี หนูมันระแวงครับ ขนาดแยกคลอดก็สามารถกัดได้ครับ บางคนซื้อไปเลี้ยงนี่บ่เห็นลูกเลยครับเพราะว่าเขากินแล้ว เขากินไปแล้ว นี่แหละครับวิธีเฮ็ด เอา กระติก ตัดกระติกน้ำครับเก่า มาเฮ็ดเป็นแม่พิมพ์เอาทรายใส่ ตบให้แน่นนะครับเอาทรายใส่ตบให้แน่นแล้วก็ เอาปูนผสมกับน้ำครับ เทราดให้ ก้ามจักหน่อยครับ แล้วจั่ง เอาปูนเทขึ้นรูปอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับเบิ่งวิธีการครับ วิธีการง่ายๆครับ ปูนผสมน้ำ บ่ต้องใส่ทรายครับบ่ต้องใส่ทราย ตอนขึ้นรูปจั่งใส่ทรายครับ เอาแบบนี้ก่อนครับเท ให้ปูนติด โอบไว้คือกันครับเคลือบไว้ก่อน เคลือบไว้หนาๆก่อน เทให้ทั่วเลยครับ น้อยบ่พอก็เพิ่มน้ำอีกครับ เพิ่มน้ำอีก ขันเดียวก็พอแล้วครับ ผมเฮ็ดมื้อนี้ได้ สาม อันครับ อันหนึ่งอันที่สี่นี่เป็น เอากระเบื้องมา เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมก็เอาปูน ยึดใส่กันครับ แต่ว่าก็ ต้องเฮ็ดช่องเข้าไปครับช่องให้หนู ลอดเข้าไปนำครับ นี่ครับ เบิ่งวิธีการไว้ครับ แต่จะเอาอิฐมันก็หนัก อิฐสามก้อนสี่ก้อนครับ มันยกยากครับ แต่เฮ็ดแบบนี้น่าจะยกง่ายครับ เวลาเอาลงก็ใช้ตะขอเกาะลงเลยครับ เฮ็ดหม้องเกาะไว้ เวลาอยากเบิ่งก็เกาะขึ้นมาจักหน่อยครับ ก็จะเห็นหนู แต่ว่าบ่อยากรบกวนครับ ปล่อยไว้แบบนั้นจะดีกว่าครับ บ่ต้องเปิดเลยครับ หนูมันจั่งจะบ่กัดลูก แล้วก็เอาปูนมาขึ้นรูปครับ ปูนมาขึ้นรูปให้หนาๆ จักหน่อยครับ จั่งสิทน ครับแห้งแล้วก็ตากอยู่2 มื้อ กวาดดินทรายออกครับ ทำความสะอาดจักหน่อย พอดินออกแล้วก็เอาลงให้หนูครับ เอาลงให้หนูหลบคลอด อันหนึ่งเป็นกระเบื้อง เอาลงได้มื้อเดียวครับ คลอดลูกเลย คือสิบ่กัดลูกอีกแล้วครับบาดนี้ นี่ครับ อันนี้บ่ทันได้เข้าอยู่เทื่อ เอาใส่ใหม่ๆอยู่ บ่ทันได้กล้าเข้าไป เดี๋ยวท้องใหญ่ๆ ใกล้จะคลอดก็เริ่มจะขนหญ้าเข้าไปแล้วครับ ถ้าใกล้จะคลอด แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้กล้า ยังใหม่อยู่ วิธีแก้ครับ หนูกัดลูก นี่ครับ เอากระเบื้องเฮ็ด เอาลงได้มื้อเดียว ลงทันเวลาพอดีครับ ท้องใหญ่คัก ก็คลอดครับ ได้ยินแต่เสียงแหละครับ บ่กล้าเปิด ฟังแต่เสียงเอาพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาลงใกล้ๆ ให้ฟังเสียงเอา ออกใหม่ๆอยู่ ครับ ก็ต่อไปก็สิเฮ็ดแนวทำความสะอาดบัดพี่น้อง นี่คลอดวันที่ 4 กรกฎาคม 63 ก็สิเฮ็ดแนวทำความสะอาดให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ นี่ครับ เอาปี๊บขนมปังครับ ปี๊บขนมปัง หาง่ายๆ บ่ต้องไปซื้อครับ ของเก่าครับ ที่เคยกินแล้วก็เอาถิ่มครับ ปี๊บขนมปังบ่อึดครับ ตัดออกรอบๆ นี่ครับ มีดตัดออกก้อนซ้อ ตีมันเรียบๆ ครับ มันจั่งบ่คม ตีไม้ใส่ ผ่าไม้ไผ่ใส่ก็เอาลวดมัด เอาลวดมัดแน่นๆ นี่ครับ เอาลวดมัดแน่นๆ เลย ตะปูตอกบ่ได้มันแตก ตะปูตอกก็แตก เลยเอาลวดมัด เอาไปทำความสะอาดได้เลยครับ ทำความสะอาด ขยะหลายขึ้น ขี้มันหลาย เราก็ต้องทำความสะอาดครับ ปล่อยไว้มันก็สูงขึ้นเรื่อยครับ ก็สิเอาเทให้ไก่กินนะครับ มันมีข้าวปลายอยู่นำ ข้าวปลายหลาย หนูมันกินบ่เบิด เอามาเทให้ไก่กิน นี่ครับ มันย้าน มันกระโดด หนูตัวส่ำนี้กระโดดเก่งครับ ตัวน้อยๆ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่ ก็ขอขอบคุณพี่น้องครับทุกคนนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ